สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องป้องไปสู้คู่สู้คนเด้อครับผมพบกับค่อยบูมน้อยร้อยเอ็ด Channel คือเก่าคือเดิมครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้เด้อครับพี่น้องครับผมวันนี้ก็ มาทำโรงทานนะครับวันนี้ก็ใกล้จะ5 โมงเช้าแล้วนะครับ เรามาทำโรงทาน ก๋วยจั๊บอุบลครับผมอยู่ที่วัดหลวงปู่สิงห์ทองนะครับวันนี้เป็นวันพระราชทานเพลิง หลวงปู่สิงห์ทองปภากโรนะครับผมซึ่งเป็นเกจิอาจารย์นะครับผม อยู่ที่อำเภอเลิงนกทานะครับตอนนี้อยู่บ้านพี่หมวยนะครับผมอยู่บ้านกุดแห่นะครับ หลวงปู่สิงห์ทองปภากโรนะครับผมวันนี้บูมน้อยก็มาทำโรงทานอนุโมทนาบุญกับFC แล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับที่ร่วม สมทบโรงทานในวันนี้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นพี่นัทจากอเมริกานะครับ แล้วก็ ป้าสองฮ่องกงนะครับแล้วก็จะมี เมื่อวานนะครับพี่มุกอันดานะครับผมพี่มุกอันดาดำรงสกุลวงศ์นะครับผมก็อนุโมทนาสาธุบุญกับทุกท่านด้วยนะครับวันนี้บูมน้อยก็ จะอธิษฐานนะครับผม ให้ FC ของบูมน้อยนะครับผมมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับอย่าเจ็บอย่าจนร่ำร่ำรวยรวยนะครับพี่น้องครับผม วันนี้ก็ทำบุญให้กับ FC ทุกคนเลยนะครับ FC ของบูมน้อยแล้วก็ทุกท่านที่ได้ชมคลิปนี้นะครับผมเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูว่า หน้าตาจะเป็นยังไงนะครับผม นี่นะครับผมเป็นโรงทานก๋วยจั๊บอุบลนะครับผม นะครับผมเป็นโรงทานก๋วยจั๊บนะครับเราทำมา2หม้อใหญ่ๆเลยครับผม ได้นะครับผม2หม้อใหญ่ๆเลยครับ นะครับแต่ว่าเราก็ปิดไว้นะครับกันฝุ่นครับผม
เดี๋ยวเทน้ำเติมก่อน
นะครับ นี่ครับผม ก๋วยจั๊บอุบลนะครับ ก็จะมีน้ำซุปมาเติมนะครับ เติมน้ำซุปตลอดนะครับผม นะครับ เราก็อีกสักหน่อย จึงจะได้แจกนะครับเดี๋ยวบูมก็จะ เปิดหัวคลิปไว้ก่อนเดี๋ยวก็จะขึ้น ไลฟ์สดนะครับผม เดี๋ยวบูมก็จะขึ้นไลฟ์สดนะครับผมเดี๋ยวเปิดหัวคลิปไว้ก่อนนะครับ
เด้อมาเด้อกระจับเปิดละเด้อ
นะครับอนุโมทนาบุญกับ FC ทุกท่านด้วยนะครับผม
ก๋วยจั๊บจ้า มาเด้อจ้าบานี่เปิดแล้ว
นะครับ ก๋วยจั๊บอุบลนะครับผมวันนี้คนมาหลายครับพี่น้องครับเดี๋ยวอีกสักหน่อยเที่ยงๆบ่ายๆก็จะเยอะกว่านี้อีก
มาเด้อจ้า
ครับ
ก๋วยจั๊บอุบลจ้า มาเด้อ ก๋วยจั๊บอุบลค่ะ
ครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ซะก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ